ฮะ ฮะอะไรนะเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างจบลงเรียบร้อยแล้วครับ เธอ ท่านหัวหน้ากิว
คุณคิมแทยัง หลังจากการตายของควีนมิโนทอร์ทีมพิชิตได้ค้นพบสมบัติรวมถึงทองคำเป็นจำนวนมากที่ถูกซ่อนไว้อยู่ และในบรรดาสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือเพียงแค่ดื่มสิ่งสิ่งนี้ก็สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้
น้ำอมฤตแหล่งยูนิคบ่อน้ำแห่งความแข็งแกร่ง แต่ด้วยปริมาณน้ำนั้นที่มีไม่มากพอจึงมอบให้แก่คิมแทยองและควันคังฮยอกผู้พิชิตเขาวงกตได้เท่านั้น อย่างไรก็ตามการที่ความแข็งแกร่งของควันคังฮยอกเพิ่มขึ้น ก็ไม่คุ้มค่าพอกับแขนขวาที่เสียไป ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรไม่ใช่หรือไง วายร้ายที่แทรกแซงเข้ามาในอนซาเอมิโรก็ถูกตามล่าและจับกุมไปในที่สุด ส่วน player ที่เข้าร่วมในทีมพิชิตก็เข้ารับการรักษาและพักผ่อนกันไป ดังนั้น <laughs> เรื่องราวของการเดินทางในการพิชิตเขาวงกตมิโนทอร์ก็ได้จบลง และ ที่คุณพูดเมื่อกี้คือเรื่องจริงเหรอคะ player ควันคังฮยอกช่วยอธิบายใหม่อีกครั้งได้ไหมคะ เป็นเรื่องจริงไหมคะที่ท่านจะเกษียณจากการเป็น player แล้วนะคะ น้อยไอ้เจ้าพวกนี้นี่ฉันไม่ได้บอกว่าจะเกษียณสักหน่อย ฉันแค่ต้องการเวลาพักผ่อนนิดหน่อยเว้ยไอ้พวกบื้อ ไม่รู้จักคำว่าพักผ่อนกันได้ไงวะ
ท่านหัวหน้ากิลคะพูดอะไรระวังหน่อยค่ะ
เป็นเพราะที่สูญเสียแขนขวาไปเหรอคะ อีกไม่นานการแข่งขันกระชับมิตรก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ หากไม่มีแทงที่เก่งที่สุดของเกาหลีใหม่เป็นตัวแทนแล้วมันอาจจะ ก็เพราะที่เสียแขนไปด้วยส่วนหนึ่งแต่ ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการแข่งขันกระชับมิตรหรอก เพราะจะมีคนที่จะมาแทนที่ผมได้อยู่แล้ว
ฮะ
เอาละทีนี้ก็ถึงคราวนายที่จะต้องพูดเองแล้วละ คิมแทยอง
ถ้า player คิมเทยองเขาเป็น player หน้าใหม่ไม่ใช่เหรอเหอจะไหวเหรอ ไม่ใช่ในการพิชิตเขาวงกตในรอบนี้ทำให้อันดับของคิมเทยองพุ่งขึ้นเป็นอันดับห้าเลย
เขามีคุณสมบัติเพียงพอจะเป็นตัวแทนได้อยู่ แถมจากข่าวลือที่ได้ยิน เหมือนเขาจะได้รับบ่อน้ำแห่งความแข็งแกร่งด้วย และมีข่าวลือว่าเขามีพลังมากพอที่จะกลายเป็น ranker ระดับประเทศแล้ว เป็นไปไม่ได้ นี่คุณไม่ทราบเรื่อง ranker ระดับประเทศดีใช่ไหมคะ ranker ระดับประเทศเป็นดั่งปีศาจที่แตกต่างกับ rank S อย่างมาก เป็นคำเรียกที่เอาไว้เรียกคนที่ไม่สามารถจะเอา rank S มาเทียบได้ แม้แต่เล็กน้อยก็ตามค่ะ ถึงแม้ player คิมแทยองจะมีความสามารถก็จริง แต่คงไม่ถึงขั้นตำแหน่งนั้นหรอกค่ะ ผมคิมแทยองหนึ่งในผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของการแข่งขันกระชับมิตรเอเชียนะครับ แน่นอนว่าการที่ player ควอนคังฮยอกได้ออกจากการเป็นตัวแทน และเป็นผมที่เข้าร่วมแทนนั้น จะทำให้ทุกคนในที่นี้นั้นรู้สึกไม่มั่นคง ผมทราบดีครับ ถึงแม้ที่ผ่านมาผมจะผ่านอะไรมาเยอะแยะก็ตาม เมื่อเทียบกับ player ท่านอื่นแล้ว ผมก็เหมือน player หน้าใหม่ที่เพิ่งผ่านการทดสอบมาเท่านั้น ซึ่งผมก็ไม่อาจทราบได้ว่า ตัวผมนั้นจะทำได้ดีอย่างตัวแทนท่านอื่นเขาหรือไม่ เจ้านั่นคือ rank S คนใหม่ของประเทศเกาหลีใหม่สินะ และข่าวลือเกี่ยวกับ ranker ระดับประเทศนั้น ณ ปัจจุบันผมยังไม่สามารถหาหลักฐานมายืนยันกับทุกคนได้ครับ
แหมถ่อมตัวเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย
สรุปคือคุณไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้ใช่ไหม คงไม่มั่นใจสินะ ก็แง่แหละใช่ว่าใครๆก็เป็น ranker ระดับประเทศได้นะ ก็เอาไว้แล้วเชียว แต่ว่า ผมจะใช้การแข่งขันกระชับมิตรเอเชียในครั้งนี้ เป็นหลักฐานเพื่อพิสูจน์เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเองครับ แน่นอนว่า รวมถึงการพิสูจน์เรื่อง ranker ระดับประเทศนั้นด้วยครับ
ฮะจริงดิ
ณสถานที่ใดที่หนึ่ง
ได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วยค่ะ ขอร้องนะคะ ช่วยให้อภัยฉันสักครั้งนะคะ ท่านซาโต้ ฉันทำทุกอย่างเต็มที่แล้วจริงๆนะคะ ฉันทำทุกอย่างตามที่ท่านสั่งไว้เลยค่ะ การที่ฉันสามารถหลบหนีออกมาจากที่นั่นได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ ฉันไม่เคยคิดเลยค่ะ ว่าคิมเทยองอะไรนั่น จะแข็งแกร่งขนาดนี้ เฮ้อลุกขึ้นซะมิเลนดา เอ๋จะทำยังไงได้ดันไปเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจหากตั้งใจสุดๆแล้ว แต่ผลมันออกมาไม่ดี ฉันก็ไม่ได้โทษว่านี่คือความผิดของเธอ ท่านซาโต้คะ แต่ว่านะ ฉันไม่ต้องการลูกน้องที่อ่อนแอ ความแข็งแกร่งคือข้อบังคับ ร้องขอชีวิตทั้งที่เป็นแค่ขยะที่หนีมาเนี่ยนะ แม่งทำเอาอารมณ์เสียชิบหายเลย เผาที่นี่ไปพร้อมกับศพซะ ทางสมาคมจะต้องสืบสวนเรื่องไอ้ขยะนี่แน่นอน ครับ รับทราบครับท่าน แต่ว่าก็รู้สึกแปลกๆ เราลงทุนกับคนมากมายเพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำรอยกับเหตุการณ์อิสพอย แม้การลอบสังหารควันคังยักษ์จะล้มเหลว แต่เปอร์เซ็นต์ในการพิชิตเขาวงกตได้นั้นมันไม่ควรมีเลย ชื่อคิมเทยองสินะ <laughs> น่าสนใจเสียจริง การแข่งขันกระชับมิตรเอเชียในครั้งนี้ต้องสนุกมากแน่ๆ Player คิมแทยองเชิญทางนี้เลยครับ ทุกคนกำลังรอท่านอยู่ครับเหล่า player ที่สุดยอดของเกาหลีใหม่ครับ Player เหล่านี้จะเข้าร่วมกับ player คิมแทยองในการแข่งขันกระชับมิตรนี้ และทุกท่านคือตัวแทนของเกาหลีใหม่ครับ พอได้ยินผ่านหูผ่านตามา ไม่คิดเลยว่าจะเด็กขนาดนี้ อันดับเจ็ด Player rank S จางจินซู
มีปัญหาด้านสิทธิมนุษยธรรมหรือไงครับ
อันดับแปด Player rank S ซอฮันกิน
พอได้แล้วนะความสามารถไม่ได้วัดกันที่อายุสักหน่อย
อันดับสี่ Guild Master ของ Magician Player rank S ควักเซียง อ่านชื่อผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยครับ
<laughs> ก็เดาได้อยู่แล้วว่านายจะต้องมาถึงจุดๆนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ไม่คิดเลยว่าจะไวขนาดนี้
อันดับสามอดีตอันดับสอง Player rank S พักชองจิน พอมารวมกันแล้วดูจะวุ่นวายเล็กน้อยเนาะ มานั่งสิเทฮยอง จะได้เริ่มการประชุมแผนการการแข่งขันกระชับมิตรเอเชียในครั้งนี้